ไอ้เอา ยิงพลาดยิงพลาด
เอามันไปต่อยผึ้งมันต่อยผึ้งมันต่อยผึ้ง
ไอ้มาต่อยผึ้งมาต่อยผึ้งเอาดิเอาดิ เอาดิลุกต่อยลุกต่อย
<laughs> โดนพึ่งต่อโดนพึ่งต่อ
ไม่
เอา
ไอ้ผึ้งอะไอ้ผึ้งอะไปต่อยผึ้ง
เฮโยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่พวกเราอีกแล้วนะครับแก๊งเดิมแก๊งเดิมแก๊งเดิม
อ่ะเรียบร้อยฝน
โอ้
โอ
ตกอีกแล้ว
โห้
ฝนตกอีกแล้ว
เปิดประเดิม
โอ้ทุกกินทุกซีรีส์ทุกอะไรจริงๆเลย
ต้อนรับ
มันเป็นกิมมิคมันเป็นกิมมิคพวกผมกับพวกผมไม่ได้เซตนะผมบอกกันเลยนะพวกผมไม่เคยเซตฝนตกนะครับบอกก่อนนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ซีรีส์มังกร จนมินิเกม
ใช่ ใช่ทุกมินิเกมทุกอะไรเลยนะวันนี้อยู่ผมบอสสตีฟลี่อยู่กับนิวนะครับอยู่กับบอลแล้วก็อยู่กับฮาร์ดเอง
โอ้โห
วันนี้เราจะมาเล่นมายคราฟซ่อนแอบอีกแล้วเว้ย
ใช่
ว้าว
อ่ะอีกแล้วอ่ะพี่
แต่วันนี้ อันนี้ซ่อนแอบอะไรพี่
โอ้โห
แต่วันนี้นะ
ครับ
วันนี้เราจะซ่อนแอบเป็นผึ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยพึ่งเลยอ่ะพี่
ใช่แต่ก็เหมือนข้อจำกัดเหมือนเดิมคนหาจะสามารถยิงธนูได้แค่20ดอกคุณยิงพลาดคุณก็ไปเก็บลูกธนูเอาแต่ถ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณยิงหมด20ดอกก็คือจบเกมนะครับ
ครับผม
จับเวลาเหมือนเดิมไหม3 นาที
เอาไง3 นาทีหรือ5 นาที
เหมือนเดิมแล้วพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สามดีกว่าเอ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นผึ้งนะ
ได้ ผึ้งมันหายากนะ
หกไหม
เออเว้ย
ก็ไม่เป็นไร
สองขวดเหรอ
2 ขวด 6 นาทีไป
คนมันเก่ง
สองขวดเหรอ
เอ้ย
จั
6 นาทีไป
บเลยไหมจับเลยไหมจับเลยไหมจับเลยไหม
โอเค
จับเลยไหม
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับพาที่แล้วอ่ะนิวไม่ได้เป็นคนหาเราต้องยกรอบนี้เราต้องยกให้นิวเขาได้หาบ้างเพราะนิวมันก็อัด
อ่า ให้มัน
ครับ
คลิปไงให้ได้แบบมุมกล้องนิวได้อัดบ้าง นะครับ
จริงๆ
มา พี่เอาไปผึ้งแล้วมา
วัวแล้ววัวเข้ามาได้นี่
พร้อมแล้วบอกนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวฮัท
ไปแล้ว
เลยพี่
ไปยังเอามา
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
เรียบร้อย
ยังไม่พร้อมใจเย็นดิบอลพร้อมอยู่คนเดียว
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
อ่ะพี่พร้อมแล้ว
ไปหาพี่โบ๊ทดีกว่า
พร้อมมันยัง
พร้อมแล้วครับ
ครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ต้องใช้ฝีมือด้วยนะแบบเนี้ย
ไปแล้วนะ
พี่โบ๊ทพี่เห็นผมป่ะผมอยู่หลังพี่
<coughs> เห็น
ผมอยู่หลังพี่อ่ะพี่เห็น3 ตัวป่ะเนี่ย
อยู่ไหนก็ได้อยู่ไหนก็ได้มาลงกันที่บ้านปองไฟหน่อยดิผม
พี่ก็อยู่บ้านปล่องไฟเนี่ยพี่อยู่พี่โบ๊ท
ตัวไหนตัวไหนบินแค่บินลงอ่ะ
เดี๋ยวผมอยู่ตามกำแพงเนี่ย
<laughs>
อันนี้อยู่พี่โบ๊ท เอ้ย แล้วคนหาพี่อยู่ไหนวะ
คนหาอยู่ไหนอะเออใช่
ลูกธนูลอยมาลูกธนูลอยมาลูกธนูลอยมา
อยู่ไหนกันวะ
ห้ามแอบนิ่งนะครับคนแอบก็ต้องบินไปเรื่อยนะอย่าอยู่นิ่งนะ โอเคไหม
ได้เอาพุกกันมาไหม
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มามันสังเกตง่ายอยู่
โอ้ ย
พอผึ้งมันจะตายเรื่อย
ติดึมติดึม
พอผึ้งมันไม่มีเกสรกินอะผึ้งอะ
ติดึม
อืม
เราสามารถบินไปต่อนะได้
ห้ามบินอยู่ห้ามอยู่เฉยนะต้องบินตลอดนะ
สามารถไปบินไปต่อเขาได้ไหมอ่ะอันนี้คือคำถาม
ได้ดี
คือแกล้งตบอะนะ
ไอ้ดบ
ใช่ใช่ ได้ไหม
เฮ้ย <laughs>
เอาว่ะเอาว่ะ
<laughs>
ทำงานหนักหาน้ำหาอะไร
อ๋อ
เอ้ย
เหมือนโดนแกล้งอ่ะบอกเลย
บินตลอดนะครับบินตลอดนะครับบินตลอดได้นะครับ
เฮ้ยเราต้อง
ห้ามอยู่เฉยง่ายๆอ่ะ
เอ้ยโอ้
เอา
เอา
เอาเอา
อ้าวไปกดต่อยอ้าวอ้าวไปกดต่อยอ้าว
เอา เอาเอา
นี่คือความซวยนี่คือความซวย
เอา เอา
นี่คือความซวยนะครับนี่คือความซวยนะครับ นี่คือความซวยนะครับ
ยังไม่ต้อง
<laughs> นี่คือความซวย
อ๋อเอาโดนตาม
แล้วเราต้องตบให้โดนให้ตบให้โดนนิดนึงนะตบให้โดนคนด้วยนะ
โอ้โหเอ้ย
บอกแล้วจะดูนะครับเราเตือนแล้วนะครับ เราเตือนแล้วนะครับ
อ๋อ
โคตรชิวออกเลย
มือมันลั่นพี่
<laughs>
ดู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 มีบัวด้วยในนี้มีวัวด้วยว่ะในนี้มีวัวด้วย
อ๋อ
โคตรหยาม
ในนี้มีวัวด้วยว่ะ ในนี้มี NPC ด้วยบอกเลย เขาเห็นผม เขาเห็นผมเปล่า
พอเราเริ่มคลิปมาเราบอกนะครับว่า อย่าเอามือตีนะครับถ้าเราดูจริง
เอา แล้วธนูหมดแล้ว
โอเคดูหมด
เอ้ยเหลือลูกหนึ่งเนี่ย
อยู่
ยากพี่ยากยากจริง
เหลือลูกหนึ่งเนี่ยเหลือลูกหนึ่งเนี่ยเหลือลูกหนึ่งเนี่ย
คิวตัวเองด้วยคิวตัวเองด้วย เพื่อให้ผึ้งไม่ตามเพื่อให้ผึ้งสงบ
เฮ้ยมันยากมากเลยนะเนี่ยผมดูจาก
เฮ้ยพี่มันยากจริงพี่
ยาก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 
โอ้โหโคตรยากอ่ะ
เฮ้ย ยากจริงยากจริง
มา รอบนี้คือไม่มีคนหาคือต้องสุ่มนะครับต้องสุ่ม
อืม
เอา
ชื่อ
ชื่อนิวออก
เอานะพี่กดนะเหลือบอลเหลือพี่แล้วก็เหลือฮาร์ดนะ
พี่ยาก
ใช่
ไป
เฮ้ย
ดูดิ
ดู บอลพี่บอลดิ
มั่ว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 อันนี้พออันนี้อันนี้อัน
ไม่ดู
บอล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 อย่า
นี้
นี่อันนี้
บอลบอลอย่าบอลอย่าบอลอย่า บอลอย่า
อันนี้อันนี้อันนี้ดูได้ครับดูได้
อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว
เอาฝนตกอีกแล้ว
โอ้ฝนตกอีกแล้ว
เอาไป
แล้วอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว
ไปบอล
เอายาใส่เก็บก่อน
ไปบอลหา
ไปไปไป
แปลงร่าง
ผมต้องใส่ชุดเกราะไหมไม่ต้องใส่เนาะ
พี่บอลบอกเลยผม พี่คมขนาดไหนพี่ก็ยิงผมไม่โดน
ไม่ต้องใส่ห้ามใส่ห้ามใส่ห้ามใส่ถ้าคุณเอามือตีก็ถือว่าคุณผิดเอง
โอเค
<laughs>
ผมบอกเลยพี่บอลน่ะหนีว่าผมไม่น่าเพราะผมจะไปตอบพี่
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
<laughs> พี่ก็จะไปตอดมัน
พี่บอลอยู่ไหนพี่บอลอยู่ไหนมารวมบ้านบองไฟมารวมบ้านเป็นไฟ
มาดึงนะบอลมาดึงนะ
พร้อมยังครับ
มาดึงนะมาดึงน้ำผึ้งมันเต็มน้ำผึ้งมันเต็มมันนึง
นี่ เนี่ย บินขึ้นบินลงบินขึ้นบินลง นี่
เดี๋ยวพี่ต้องให้น้ำผึ้งมันเพิ่มไม่งั้นเดี๋ยวมันตาย
พวกผมหาพวกคุณได้โคตรง่ายขนาดครั้งนี้แล้วพวกผมยังเก็บเกือบหมดอ่ะ
มืดด้วยนะมืดด้วยนะตอนนี้มืดด้วยนะผมว่าดีนะ
โอ้โห เดี๋ยวผมจัดการ
อุ้ยดีดีไม่ต้องปรับเช้า
โอเคโอเคตาม
พี่ไหนพี่อันนี้พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทผมอยู่นี่
ผมถือว่าผมต่อให้ละกัน
ผมถือดอกไม้
ผมต่อให้ละกันพวกคุณเนี่ย พร้อมยังครับพร้อมยังครับพวกคุณพร้อมยังครับ
มาเรื่องครับเร็วมาเร็วมาเร็วใส่น้ำผึ้งอยู่ใส่น้ำผึ้งอยู่
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
โอ้โห
มันน้ำผึ้งมันเต็มน้ำผึ้งมันเต็ม
อ๋อ
ผมรอนานนะเนี่ย
เดี๋ยวผมบินตามหลังพี่อยู่ผมบินตามหลังพี่อยู่เดี๋ยวเราไปต่อพี่บอลกัน
รอนานนะเนี่ย
<laughs> อ่ะ
โอเคเราไปต่อพี่บอลกันนะ
ดักตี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 
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
อ่ะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นะครับผมเปิดประตูนี่คือกินยานะ
โอเค
อ่ะ
พี่บอลไอพี่โบ๊ทผมตัวนี้ผมตัวนี้นี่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 
ไอ้ผึ้งหายไปไหนหมดอ่ะมันคืนเฮ้ยกลางคืนผึ้งมันหายหมดผึ้งมันเข้ารังหมดเฮ้ยใครไม่ปรับเช้าอ่ะใครปรับเช้าดิ
เฮ้ย
อะไรครับไม่รู้ครับบอกแล้วบอกแล้วเอ้าเฮ้ยโอดูเกิน
บอกแล้วอะไรครับบอกแล้วอะไรครับมันโกงเกิน
<laughs>
โอดูเกินก็บอกเองอ่ะ
ใครบอกใครบอก ใครบอก
ดูต่อ
บินตลอดนะบินตลอดนะบินตลอดนะครับบินตลอดนะครับ
งง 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 งง
Nope. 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 มันชุลมุนพี่
อุ้ยอุ้ย
อือ
Nope. โอ้ยโอ้โหไม่โดนอ่ะ
ซ่อนแอบซ่อนแอบ
บอกแล้วมันยาก
ซ่อนแอบ ซ่อนแอบ
โอ้ยชิด มุมด้วยชิดมุมชิดมุม
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ามีคนแตกเอ้า
เอ้า
เพิ่งแตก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  เอาแล้วเรากลับมาปกติกลับมาปกติครับทุกคนเรากลับมาปกติดีกว่า
อันนี้ อันนี้ใครอันนี้ใครเป็นฝ่ายซ่อนถามดิใครเป็นฝ่ายซ่อนใครเป็นฝ่ายหาเลย
อันไหนวะ ไม่เห็นไอตัว คนหาย อยู่ไหน
บินตลอดเวลานะครับบินตลอดเวลานะครับ
รอบที่แล้วทำใครไว้เยอะ
อยู่ไหนครับ เอามาดิมาดิเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะล็อกเป้า
นี่คือต่อให้เนี่ยผึ้งแบบบางตัวมันอยู่ในบ้านนะเนี่ย
เหลื
ใครดี
อ1 นาทีครับเหลือ1 นาที โอ้ย พอดอ
อะไรอะไร
Nope. Nope. เอ้ย อ้าวโดนโดน
ไปแล้ว
โดน
ไปแล้วมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดนกูไปแล้ว
เฮ้ย
โดนโดน
ไอ้ฮาร์ด
50 วิ50 วิ50วิ
ไอ้ฮาร์ดไอ้ฮาร์ดโดน
50 วิมาโหชิวมากเลยจะบอกเลย
โอ้โหดู ไม่ยิ้ว
ต้องให้เนียนครับกินเกสรอยู่แล้วกันกินเกสรหน่อยแล้วกัน
อะไรวะ
อุ้ย
กินเกสรหน่อยแล้วกันไอ้บอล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 ดูดิบอล บอลตัวหลังพึ่งกินเกสรหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย ผิดตัวไหมนะผิดตัวผิดตัวเอายิงมั่วแล้วยิงมั่ว
อยู่ไหนวะ เออเอ้ย
หมดเวลายังอ่ะ
หมดเวลา
หมดเวลายังอ่ะ
เหลือ 20 วิเหลือ20
ยัง
วิเหลือ20 วิเอาลูกธนูขึ้นมาเอาลูกธนูมา ลูกธนูมาเฮ้ย หายไปไหนวะ
รอบนี้พึ่งยากอะมองอัดอีกที่บอกเลย
<laughs>
14 วิ
อยากจัดบอกแล้ว
นี่ผมก็ตายอะไรนี่
ไอ้
เอ้ยยังไม่โดน
14วิมันทิ้งว่ะ เอาดิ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 
5 วิ 5วิ 5 วิเอ้ยลูกธนู
<laughs> พึ่งต่อยพึ่งต่อยพึ่งต่อย
เอ้ยลูกธนูหมดเรียบร้อยหมดเวลา
<laughs>
โอ้โหแล้ว
พึ่งต่อยพึ่งต่อ
เอาแค่
อุ้ยพึ่งต่อย
ย
โอ้อย่างน้อยผมว่าฆ่าได้คนหนึ่งอะครับ
<laughs>
เออดีฮาร์ดเป็นฮาร์ดเป็นไป
อ่า
ผมแค่พลาดเฉยๆครับผมแค่พลาดเฉย
ไปไปไป
เฮ้ยเอาไงวะ
ไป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 ฮาร์ดไป
เอาไปสักที
ไปฮาร์ดฮาร์ด
ไปไป
เอออันนี้ผมมองไม่เห็นตัวเองอะทำไงอะ
โอ้ คิวครับน้อง น้องต้องตาย
เฮ้ยพี่มันยากเกินไปเปล่าไหมขนา
<laughs>
ดบอลเทพซ่าเขายังฆ่าไม่ได้เลยนะพี่
เออฆ่าได้หนึ่งตัวผมไง
มันจะฆ่าได้ไงอ่ะมือไม่เคยอยู่นิ่งเลยมือต้องแบบหลบ <laughs> ตัวผึ้งต่อยตายเอ้ยตอนนี้ผึ้งเหลือน้อยแล้ว
เร็วไงความเร็ว
ตอนนี้ผึ้งเหลือน้อยแล้วผึ้งเหลือน้อยแล้ว
ไปมาผม
เออ
ตาฮาร์ดครับตาน้องฮาร์ด
กลับเป็นคนไม่ได้
ก็กลับเป็นคนอยู่เนี่ยปกติ
เอาอันนี้เป็นคนแล้วใช่ไหม
ใช่
เออ
ไปไปไป
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
อะไรเนี่ยหน้าฝนเหรอ
เอายังเอายัง
พวกพี่ไปกันเลยเดี๋ยวผมจัดของก่อน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมยังไม่ได้แปลงร่างก่อนพี่
บอลบอลนี่บอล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 นี่บอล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 นี่บอล
แปลงร่างก่อนพี่
บอลอย่าบอลเอ้ยอย่าดิแปลงเป็นผึ้งดิ
สองขวดใช่ไหมพี่สองขวดใช่ไหม
บอลเนี่ยโกงบอลแปลงเป็นผึ้งนี่บอลบอลนี่บอลบอลนี่นี่อยู่ที่บอล
ไม่พี่นี่ของพี่ตรงไหน
นี่ บอล
ไหนนี่พี่เหรอ
นี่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 เห็นไหมเนี่ย
ไหนอะ
ขวดเดียวใช่ไหมพี่ขวดเดียวใช่ไหม
บอลนี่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 เห็นไหมเนี่ย
ไหนพี่
ตรงนั้นเหรอ
เนี่ยเนี่ย เออ
<laughs> ไอ้บอก
ขวดเดียวใช่ไหมขวด
มันเห็นแล้ว
อะไร
เดียวใช่ไหม
เอ้ยเขายังไม่พร้อมเลยมันออกมาแล้วพี่
เอ้ยไม่เห็นหรอก
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
เออ
เอานะออกยัง
ออกแล้วพร้อมแล้ว
ขวดเดียวนะ
เอาแล้วพร้อมพร้อมพร้อม
เอ อ
เอ้ยเอ้ยเล่นอะไรอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหกูจะออกมากินแล้วมาดิ
กูบอกเลยกูไปแล้ว
กินรังผึ้งกินรังผึ้ง กินเกสรเกสร
เอาดิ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 ยิงดูแม่นไปแล้วครับยิงดูแม่นไปแล้วครับ
เฮ้ย อยู่ไหนกันอะ
ดูแม่นไปแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชื่อแล้ว เชื่อ
ย้อเย้ยย้อเย้ย อาดาอาดาพึ่งต่อยพึ่งต่อย
ไปเร็วไปเร็ว
ได้จุดพูไม่ได้มันจุดพูไม่ได้วะอ๋อ
เฮ้ยเขามาสี่เขาสี่เขาสี่กลัวเปล่ากลัวเปล่า
อ่ะเดี๋ยวยืนนิ่งๆให้ยิงเลยอ่ะยิงเลยยิงเลย
เอ้ยคนนี้คน เอ้า เอาโดน
ชิบหายแล้วผมยิงพึ่งผมยิงพึ่งเฮ้ยเฮ้ย
โดน
พึ่งต่อย ใช่แหละอันนี้ไม่ใช่แหละ
ไปแล้ว ไปแล้ว
พี่รู้ไหมว่าผมมายิงแม่นขนาดไหนโอ้โหคนดูถูกกันดูดิโอ้โหโอ้โห
อุ้ยเอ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 ้ย
นี่ นี่นี่
ไอ้บอลตายคนหนึ่งกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
หนีหนีหนี
หนีทำไมครับหนีทำไมกลัวหรอกลัวหรอ
พึ่งสแวักแก๊กเพื่อน
ไม่ได้หนีครับถอยไปตั้งหลัก
เอางั้นผม ในเมื่อผมตายแล้วผมก็สามารถเดินดูได้แล้วกัน
เฮ้ยตีกันเองแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราต้องเป็นนั่นดิ ผึ้งแว้นใช่ปะ
พึ่งแหวนพึ่งแหวนพึ่งแหวน
ใจหนึ่งใจหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเอาวะ
ความแม่นอ่ะความแม่นอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมแบกพี่เอง
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
มาดิ
พี่ไว้ใจผม
เอ้ยอยู่ๆคอนเทนต์ใหม่ก็บังเกิด
มาดิมาดิมาสิมาสิ
รอบ
เอาดิ
มาสิ
หน้านะ พึ่งลุมตบ
เอาดิเอาดิเอาดิคนนี้เอา
อะไรอะไรอะไรยิงกันโดนดิ อะไรอะไรอะไร
เอาดิ
เอ้ยเอ้ย
อะไรอะไรอะไร
เอ้ย
ไหวป่ะครับ เอ้ย
ไหวปะครับไหวปะครับอะไร
เออเดี๋ยวพึ่งต่อยเออโดนพึ่งต่อย 3 นาที
เฮ้ยจะหมด
เออ
พึ่งต่อยด้วย
เลี้ยวจะหมดเลี้ยว เฮ้ย
เอ้
เออ
อยู่ไหนอะ
ยเอ้ยเอ้ยไหวป่ะครับ
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยงงงพึ่งล่องหนเข้าใจป่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โหดูดิโคตรเร็วอ่ะ
พี่ผมแบกพี่เอง
เอ้ย
เดี๋ยว
พี่ไว้ใจผม
รู้จักเราเจ็ตอะเจ็ตบีอะ
อะไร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 
เอ้ยเอ้ย
รู้จักว่าเจ็ตบีอะเจ็ตบีรู้จักเปล่า
มาดีมาดีมาดีกลัวหรือเปล่า
ดูคนนี้มั่งดูคนนี้มั่งเอาโดนโดนโดน เอามันไปต่อยผึ้งมันต่อยผึ้งไปต่อยผึ้ง
เฮ้ยมาต่อยพึ่งมาต่อยพึ่งเอาดิเอาดิ เอาดิลุมต่อยลุมต่อย
เออพึ่งต่อเลยพึ่งต่อ
ไม่ไอ้ผึ้งอะไอ้ผึ้งอะไปต่อยผึ้ง
เอา เฮ้ยอ่อนให้ไงจะได้รู้ตำแหน่งอ่อนให้
ไม่เอาเป็นโล่ไงเอาเป็นกันโล่ได้เป็นโล่ได้เนี่ย
เป็นโล่เป็นโล่เป็นโล่
เอ อ
body block body block
เออ เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้บอลไปกดโดนผึ้งค้างเลย
เอาจิบหายแล้ว
อ้าว
ค้างเลย
ไอ้ฮาร์ดภาพชาครับ
เอาเฮ้ยหลุด
ฮาร์ดเล็งธนูรอแล้วครับผม
หลุดหลุดหลุด
เอาละครับ
ไอ้หาหลุด
นะครับ
โอ้
เอ้ย
ตาผมหาบ้าง
โอ้ โอ้โอ้ดูดิโอ้โหดูทำโอ้
โอ้
เอออ่อนเกินนะครับ
โอเค
เมื่อกี้
ไป
โอ้ไม่ไหวเลย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
โอ้กระตุกกระตุก
เหลือพี่คนเดียวแล้ว เหลือพี่คนเดียวแล้วเหลือพี่คนเดียวแล้วใช่ไหม
อุ้ย
ใช่
ใช่
พี่ทำคนอื่นเขาไว้เยอะนะระวังนะพี่
ใครทำมาเยอะพี่อะนะ
ใช่
เออพี่
โอ้ยังจะถามอีกใครทำมาเยอะ
<coughs>
โอ
เอาชุดเกราะมาเอาชุดเกราะมาฮาร์ด
้ เอ้ยเราไม่ใส่ชุดเราไม่ใส่ชุด
เดี๋ยว ยิงไม่ตาย เดี๋ยวยิงไม่ตาย
เฮ้ยอ่อนให้พี่เขาหน่อยไหมจุดพลุทุกๆ1 วิอ่ะเอา
โอ้ไม่
โอ้
ไหม
เป็นไร
โหแต่จุดรัวๆก็ได้นะเอาจริง
ไม่เป็นไรครับ ผมมายิงธนูแม่น
ใช่เหรอ
คุณมาตอดผมเถอะ
อ๋อเหรอ เอามาพี่ผมเชื่
คุณมาตอดผมเถอะ คุณมาตอดผมเถอะ
อใจ
เอ้ยคนนี้เขาโคตรคมอ่ะคนนี้เขาโคตรคมอ่ะ
ใช่คนนี้เขาคมยิง
ไปแอบไปไปแอบไป
นะแปลงร่างกันแปลงร่างกัน
เอ้ยไม่ได้เว้ยโมเยอะต้องแม่นๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวไม่แม่น
<laughs> พี่
คมไม่
เอาละ
ยิงคมใช่ไหมพี่
คมมันเน้นยิงคมไว้ก่อน
พี่โม
เอ้ย
ใครเพิ่งบินออกไปวะใครเพิ่งบินออกไปมาเจอหามาหาพี่ดิ
เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วบอกนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ฝน
พอแล้วครับ
อยู่หน้าประตู
ตกอีกแล้ว
พอแล้วครับ
อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
เอาอีกแล้วฝน
เตรียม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 
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหนฝนตกอีก
ตกอีกแล้ว
โอ้โหฝนตกทุกๆคนเป็นจริง
แล้ว ทุกๆ5 วิจริง
เอานะเอานะ
อันนี้พี่ป่ะ
เอาเลยเอาเลยพร้อมแล้ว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 ดีดีพี่ดีพี่
เฮ้
อะดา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 
ฝูงบินคามิกาเซ่ฝูงบินคามิกาเซ่
เฮ้ยจะสู้สายฟ้าเหรอ
คามิกาเซ่
เอาเดเอาเดไอ้ลูกขนูกลัว
คามิกาเซ่คามิกาเซ่ คามิกาเซ่
อ้าวอ้าว
ไม่ผมเลือกที่จะไม่ยิงพวกคุณเองครับ
อะดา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 
ตบนี้
ผมเลือกที่จะไม่ยิงพวกคุณเองมากกว่าครับ
เฮ้ย เฮ้ยเขายิงได้แล้วอ่ะ
ผมเก็บลูกธนูไว้ใช้เฉยๆครับจริงๆ
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยยิงดิยิงอะดา
ว่าเด็กก็ว่าเด็ก
นี่ผมรออยู่เนี่ย ผมรอเสียงน่ารักกัน
อะดา
ก็ว่าดีครับก็ว่าดีครับ
จุกคิงนะครับ
โอ้โหว่าดีครับ
อะดา อะดาอะดา อะดา
โคตรชิวอ่ะ
อะดา
มานาน
ไม่ดูพี่ดู
โอ้พี่พี่พี่
พี่ดูตัวอื่น
เอาว่ะเอาว่ะ เขาจุดพลุอะไรเนี่ย
เอ้ยพี่โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคมว่ะ
มาดิบอลมาดิก็มาดิบอลก็มาดิบอล
เฮ้ย
คนนี้เขายิงคมจริง
เฮ้ยคมเกิน
ก็มาดิบอลโอ้บอลหนีไปไหนอะ
ไม่ไม่ ไม่วิ่งไปตายกันโง่อะ
พี่ผมพลาดเท่านั้นแหละถ้าผมไม่พลาดนะพี่
เฮ้ยคมจัดอ่ะ พี่บอลต้องแบกแล้วพี่บอล
เอาหนีบอลหนีโอ้ ไปหาเก็บลูกกระสุนดีกว่าแล้วกันเดี๋ยวค่อยมานั่งฆ่าก็ได้
ไม่หนี
ไปเก็บลูกกระสุนแล้ว
ไม่ได้หนี
ลูกกระสุนอยู่ไหนวะ
ถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งหลัก
ไม่หนีไม่หนีแค่ตั้งหลัก
ไหนวะ ลูกกระสุนอยู่ไหนวะ
จะ
โอ้ยบอลเมื่อกี้เห็นพูดเยอะเห็นพูดเยอะตอนนี้หายไปไหนอะ หายไปไหนอะครับ พูดเยอะ
โอ้
อุ้ยเอา
เห็นพูดเยอะ เห็นพูดเยอะ
มานั่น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 
ถ้าลูกเขาดูมีเยอะกันเนี่ยกูจะยิงเล่นแล้วจริงๆ
พี่ เคยเห็นป่ะพี่เคยเด็กแว้นนะ ไปแล้ว
เออ เฮ้ยลืมกินยาว่ะโทษทีเหลือกี่นาทีเนี่ย
อ้าว
เอาแล้วเหลือกี่วะ
พี่2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยทำไมเขายิงแบบไม่ง้างอ่ะดูดีเกินไป
จบครับ ครับจบครับ
เฮ้ย
จบครับ
เทพเกิน
โอ้เทพเกิน
จบแล้วครับ ผมก็ อ่อนสุด ได้คันนี้
ผมเทพโบ๊ท
เกิน
ยิงยังไงไม่เหงา
โอ้
ยิงไงไม่เหงา
ยิงง้างอะบอลตลอดอะ
เอ้ย ยิงไม่ตาย
แต่บอล game mode อะโกงอะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนนะครับใครอยากให้เราแปลงร่างเป็นอะไรแล้วกันเนาะแปลงร่างอะไรแบบบ่นเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งน้องๆอะไรในคลิปอย่างนี้นะครับก็
อยากให้เป็นตัวอะไรก็บอก
อยากให้เป็นตัวอะไรคอมเมนต์บอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำกันเนาะโอเค
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืม subscribe ช่องน้องๆผมด้วยนะครับใต้ description นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับ
ครับผม
ชมแล้วก็มาร่วมเล่นด้วยกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันครับ
See you again. โอ้